สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพามาดูเก๋งจีนของดาวบานแล้วค่ะ จะเห็นว่า ขนาดหมาเรายังมาดมนะเพราะว่า เมื่อกี้เราเห็นแมลงวันอยู่ตัวหนึ่งค่ะเกาะด้วยนะ จะพิสูจน์กลิ่นก่อน ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะ อันนี้แปลกมากๆเลยค่ะนี่ค่ะดอกใหญ่มากๆเลยนะคะกับเก๋งจีนตัวนี้ค่ะ ตูมมาหลายวันแล้วนะคะ น่าจะบานช่วงบ่ายๆเพราะเมื่อเช้าเราดูยังไม่บานค่ะ นี่นะคะว้าวดอกใหญ่มากๆเลยค่ะ เป็นรูปทรงปลาดาวนะคะแล้วก็ เราจะเห็นว่าเขามีขน เยอะๆเลยนะคะข้างๆแบบนี้ค่ะ แปลกดีเหมือนกันนะคะ วันก่อนเนี่ยเราให้ดูเป็นพรมเปอร์เซียไปนะคะก็คือพรมเปอร์เซียเนี่ย อันที่เห็นที่เราให้ดูไปน่าจะเป็นเบอร์สีใหญ่อยู่เหมือนกันนะแต่เขาเหี่ยวหุบไปแล้วค่ะ ส่วนอันนี้นะคะไม่รู้ชื่ออะไรแต่รู้ว่าก็คือเก๋งจีนนั่นแหละค่ะ อันเนี้ย บานแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ เป็นพันธุ์ที่น่าสะสมอยู่เหมือนกันเพราะว่า เก๋งจีนเนี่ยมันก็มีสายพันธุ์นะคะอย่างตัวนี้เนี่ย ขยับหน่อยนะเพราะมันติดกระถางตัวนี้เขาเรียกว่าเพชร ตาแมวนะคะออกเป็นกระจุกนี่ ก็เคยให้ดูกันในคลิปไปแล้วนะคะอันนี้ก็เป็น อันนี้ออกดอกตลอดเลยอันนี้ก็คือ ทับทิมค่ะจะเป็นพันธุ์เลื้อยนะอันนี้ยังไม่เคยเห็นดอกเหมือนกัน อันนี้เห็นแล้ว อันนี้เห็นแล้วนะคะก็เหลือเป็นอันนี้นี่เพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะที่ออก ก็ใหญ่ดีค่ะอันนี้เรามาอยู่นะก็เลยไม่มีแมลงวันมาตอมแต่พอเราอยู่ห่างๆแล้วเนี่ย เห็นมาเลยนะคะว่ามีมาเมื่อกี้เนี่ยมาเลยนะหนึ่งตัว <laughs> แต่ดอกเขาสวยมากๆเป็นรูปทรงปลาดาวเลยนะคะ เนี่ย แปลกดีอะ นี่ดอกตูมเขาอีกดอกหนึ่งนะคะยังไม่บาน อันนี้ก็บานแล้วนี่เห็นไหมมีแมลงวันนั่นบินอยู่ นั่นมาแล้วค่ะ นี่มาแล้ว เห็นนะ หนึ่งตัวเตรียมมารอละ นั่น มาแล้วค่ะ เขา กลิ่นนี้ก็น่าจะ ดึงดูดนะคะเจ้าแมลงวันแบบนี้นะคะนี่มาแล้ว คงจะหอมโดนใจเขาเลยค่ะเฮ้ยไม่ใช่ตัวเดียวนะคะนี่ตัวใหญ่ก็มาค่ะนี่ เห็นไหม นี่ มาแล้วค่ะนี่ กำลังเกาะเลยนะคะ ถึงกลิ่นจะไม่ จะลงใจเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งที่ดอกสวยและน่าสะสมอย่างมากเลยค่ะ ก็มีหลายสายพันธุ์หลายแบบนะคะ ก็ดอกนี่ยิ่งใหญ่อลังการอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ก็น่าหามาสะสมกันดูนะคะ ก็ลองหามาปลูกกันดูค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เก๋งจีนค่ะ สวัสดีค่ะ